และหลังจากที่ Qualcomm เปิดตัวชิป Snapdragon 8 Gen 1 ตอนนี้ Motorola Edge X30 ก็จะเป็นมือถือตัวแรกที่ได้ใส่ชิปตัวนี้ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Moto นะครับเจ้า Motorola Edge X30 เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดผ่านมาทางเว่ยโป๋เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีนึง เจ้าตัวชิป Snapdragon 8 Gen 1เนี่ยนะครับก็จะเป็น 4 นาโนมิเตอร์ตัวแรกของโลกเลยนะครับ แล้วก็มือถือที่กำลังจะเปิดตัวอีกไม่นานแล้วนะครับ ในวันที่ 9 เดือน 12 นี้ก็คือเจ้าตัว Motorola Edge X30 นั่นเอง ที่มีโปสเตอร์เปิดตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะเปิดตัวในวันที่ 9 เดือน 12 ในเวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาจีนเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดที่เป็นโปสเตอร์เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ส่วนในเรื่องของสเปคนิดนึงนะครับ จากข่าวคราวที่หลุดกันผ่านอนุมัติของ 3C Certification เรียบร้อยนะครับทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวสเปคเนี่ยชาร์จไวเนี่ยจะอยู่ที่ 68 วัตต์ fast charging นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่ให้เรามาเนี่ยให้เรามา 5,000 mAh ด้วยกันนะครับ ส่วนขนาดของหน้าจอเนี่ย ส่วนทาง OnLeaks นะครับก็มีการระบุสเปคที่หลุดออกมานะครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยครับจะใช้หน้าจอเนี่ยขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยรองรับ HDR 10 plus ด้วย สเปคของหน้าจอนะครับเป็นจอแบบ AMOLED นะครับแล้วก็ 144 Hz refresh rate ตัวนี้เนี่ยมาอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องสเปคกล้องนิดนึงแล้วกันนะครับ สเปคกล้องตัวนี้เนี่ยให้มาแบบอลังการมากๆนะครับ จากข่าว rumors ที่หลุดมานะครับ คือกล้องหน้าเนี่ยจะเป็นกล้องแบบ punch hole selfie นะครับอยู่ที่ 60 ล้านเมกะพิกเซลนะครับ ส่วนเลนส์เซนเซอร์หลักเนี่ยจะอยู่ที่ 50 ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็ ultra wide 50 ล้านเมกะพิกเซล แล้วก็อีก 2 ล้านเนี่ยจะเป็น depth sensor ก็เพิ่งไม่กี่วันมานี้เนี่ยนะครับทาง General Manager นะครับหรือว่าผู้จัดการของทาง Lenovo เนี่ยก็ออกมาประกาศด้วยว่าเจ้าตัว Motorola มีการออกมาประกาศนะครับว่าเจ้าตัวเรือธงในรอบนี้นะครับจะมีมาด้วยกันเนี่ย2ตัวด้วยกัน 2 ตัวด้วยกันนะครับพี่น้องก็คือเจ้าตัว Motorola Edge X30 ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีเจ้าตัว Motorola Edge 30 Ultra มาด้วยกันเนี่ย2ตัวนะครับและเชื่อว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมีลุ้นเลยว่าจะใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 ด้วยกันทั้งคู่นะครับทุกคนคิดว่าข้อมูลในวันนี้เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนนี่ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดของผม ถ้าเกิดว่าชอบก็ ลืมไลค์กดแชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้เสริญนะครับก็ขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ Peace อย่าลืมไลค์กดแชร์ subscribe